คลิกชี่ดีเพื่อกด u b บสไคร์ด้วยครับอ,อนายได้ยินเสียงเคียวกรอบแกรบนั่นไหมฉันได้ยินมาว่ามีคนหายไปทุกครั้งที่มีเสียงเคียวนั่นจริงเหรอฉันไม่เห็นรู้เรื่องนั้นเลยจะ,ะ,ะ,ะประหลาดจอมเคียวไม่เห็นเนีจ,จะน่ากลัวเลยอะ สับปลรดจอมเขียวค่ะาสิ่งมันน่ากลัวมากชิเงียบหน่อยสับปะรดจอมเขียวจะได้ยินนายเขานะ แฮมเบอร์ไหมแฮมเบอร์เหรอไม่นะทำไมถึงตามหาเขาล่ะเฮ้อเราซ่อปรา,าสาทกันอยู่นะไปทางซ้ายนะไม่ใช่สิดันไปทางขวาอ๋เดี๋ยวก่อนนะอืเกิดอะไรขึ้น ฉันว่าเราต้องมีบางอย่างอีกแล้วนายต้องการอะไรฮะฉันรู้แล้วว่า เขาต้องไปซ่อนที่ไหนซักแห่งแน่แฮมเบอร์นนอยู่ อมเขียวต้องจับเขาไปแน่เออออกมาอย่ากินฉันอย่ากินฉันไม่นะสับประหลาดจะกินเขาลอยฉันเถอะลอยฉันไปเถอะไปยื้อๆแล้วเราจะไม่ได้เจอเขาอีกนะสิ เร,เราควรทำไงดีแฮมเบอร์ตกอยู่ในอันตรายไปช่วยเขากันเถอะใช่เราต้องไปเดี๋ยวนี้เลยเราจะช่วยเขายังไง <c oughs> อืมอ่ะฉันมีแผนแล้วแหละ <c oughs> ไปหาอาวุธมากันอ,อาวุธหรอ ระวังด้วยรอฉันด้วยสิมาตามเสียงเคี้ยวกันเราจะเจอแฮมเบอร์เอโค เราคนไปทางนั้นนะฮะไปกันเถอะระวังนะคอยดูสัตประหลาดจอมเขียวด้วยฮฉันว่าเสียงมันมาจากบนนั้นนะ เป็นนนั้นได้ยังไงเออฮะฮะดูนี่เราใช้บันไดเข้าไปในนั้นได้เยี่ยมเลย,ยงั้นไปลองดูกันขังในกล่องใหญ่กล่องใหญ่กลองใหญ่ขังในกล่องใหญ่มีสัตว์ประหลาดน่ากลัว เขียวบดเขียวโอเจ้าส uh ัตว์ประหลาดสัตว oh, ์ประหลาดเขียวบทเขียวโอเจ้าสัตว์ประหลาดน่ากลัวเจ้าสัตว์ประหลาดตัวใหญ่น่ากลัวอย่าไปกลัวเจ้าสัตว์ละอาดะแสนน่ากลัวเธอได้ยินเสียงเขียวนั้นไปอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวมันไม่ใช่สัตว์ละแสนน่ากลัวไม่ใช่เลยพวกนายมาทำอะไรที่นี่อ่ะ สัตว์ประหลาดจอมเคี้ยวไปไหนแล้วสัตว์ประหลาดอะไรอะฟรายกับฉันกำลังกินมันฝรั่งแผ่นอยู่วัาดีพวกกินสักแผ่นไหมงั้นนี่คือสัตว์ประหลาดจอมเคี้ยวสินะเสียงเคี้ยวนั้นไม่ได้มาจากสัตว์ประหลาดอ้าวอร่อยจังเลย มากินกัน